ดูกันจนไฟอ่ะ
อ่ะช่างเช โอ้ เจอกล้องไม่ได้เลยครับเดินหนีเลย
ซื้ออะไร
<laughs> ปวดขี้เลย
ถ่ายอะไรตอนนี้ครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ
ซื้ออะไร
คลิปนี้มาดูช่างเชหรือวิจัยครับนี่ หรือคูโบต้า อันนี้ อาร์ ที เท่าไหร่นี่
ไม่ใช่ อาร์ ที
ฮะ
อี ที
อะไรนะ
เครื่อง อี ที ไม่ใช่ อาร์ ที
ไม่ใช่ อาร์ ที ป่ะ
เครื่องตัวเก่าเป็นเครื่อง
อ๋ออาร์ ที มันเป็นตัวใหม่เนาะ ตัวนี้น่าจะสิบแรงครึ่งมั้งนี่
เก้าแรงครึ่ง
อ๋อเก้าแรงครึ่งมันมีไหมสิบแรงครึ่งอ่ะ ยี่สิบเอ็ดเลยป่ะ
มีเก้าแปดเก้าครึ่งมีสิบสิบเอ็ดครึ่ง
อืม
เอาเก้าครึ่งไปทำ สิบสองก็ได้
โอ้นี่ครับช่างเตี้ยก็อยู่นี่สวัสดีครับช่างเตี้ย
ไม่ได้ตาเลย
ฮะ เย้ เห็นกันทุกวัน
อะไรเดิมขวามาพลิกจะทำจะโยกไว้ทำไม
โอ้ช่างเชครับ เก่งมากเลยรื้อเองเลยครับ เอ้า เชงานเข้าแล้วนี่ เกี่ยวหาย
อะไร
เนี่ย สวยแล้วล้มมาเลย
เข้าตลาดหมดแล้ว
ฮะ
เข้าตลาดหมดแล้ว ว่า
ไม่อันนี้นะมันเป็นอะไรเงี้ย
ว่าจะไปซื้ออะไรวะ
อันนี้เผาป่ะ
ของเก่าเขาเด้พี่ ผมไม่รู้หรอกมันเป็นอะไรผมรื้อมาผมก็เจอแล้วแหละ
เออเนาะ อืม เนี่ยอันนี้รอยน่าจะเป็นที่ใส่ลูกปืนหรือเปล่าตรงเนี้ย ใส่อะไรเนี่ยเห็นไหม
ไม่ใช่ นี่น่าจะเป็นจากนี่
อืม
มูเล่เขาขันไม่แน่นเนาะแล้วเหมือนมันกินตัวเองอ่ะ
อ๋อ
เหมือนเขาขันน็อตไม่แน่นแล้วมันกินตัวเองมันเล่นตัวได้วะ
อืม เนาะ
ไม่จะไปซื้ออะไรวะเมื่อกี้ลืมเลย
ลืมเลยใช่ไหม
พูดคุยลืมเลยวะ
นี่ครับ
เลยปะ
เก่งครับช่างเช
ที่อยู่ทำไม
ซื้ออะไรซื้อซีนป่ะ นี่ครับ
มีเรื่องเรื่องไฟกับเพลงเนี่ย
คูโบต้านี่สร้างรุ่นนี้มานี่ทนมากนะครับเครื่องกว่าจะพังแต่ละทีนี่โอ้ใช้เวลานานครับ
คนทางก่อนเลยแหละ
คนพังก่อนเลยป่ะ <laughs> บางบางเครื่องจอดทิ้งไว้ ตามทุ่งนาน่ะช่างเตี้ย เออสตาร์ทติดเฉยอ่ะ โอ้
ไม่ซับซ้อนอะไรมาก
เออ ช่างเตี้ยบอกว่ากลไกไม่เยอะครับไม่ซับซ้อนมากมาย นี่ครับ อันนี้สาเหตุที่ช่างเชรื้อนี่คืออะไรนี่ช่างเตี้ย
เปลี่ยนเบสเปลี่ยนอะไรมาว่าเสียงอะไรดังอยู่
อ๋อ แสดงว่ารื้อเปลี่ยนแหวนแล้ว ส่วนมากที่พังๆก็น่าจะจมน้ำบ้างอะไรบ้างเนาะ อืมถ้าใช้งานนี่โอ้นานครับกว่าจะพังนะครับ เครื่องคูโบต้าคูโบต้าสูบเดียว
คนใช้มาชั่วชีวิตคนหนึ่งอ่ะ
เออ
ได้เลย
ช่างเตี้ยบอกว่า ใช้ชั่วโคตรป่ะ <laughs>
ซื้อมาครั้งเดียวซื้อมาตอนหนุ่มก็ใช้จนตัวเองแก่
ใช้จนแก่จนเฒ่าเลยแหละ จริงๆครับนี่เรื่องนี้เรื่องจริงครับ เพราะว่าเขาทำมาได้ดีมากเลยครับ นี่ก็จะเป็นหัวฉีด ถ้าน้ำไม่แห้งนะครับน้ำมันเครื่องไม่ขาดนี่ไม่มีพังนะครับเครื่องรุ่นนี้ พังยากมาก ขนาดรวมๆเนาะยังไปได้เนาะเตี้ยเนาะ อืม นี่ครับ ส่วนคันเขียวนี่ก็ใกล้แล้วครับใกล้จะเป็นความจริงแล้ว
ใกล้จะระเบิดแล้วจะ
ฮะ
ใกล้จะระเบิดแล้วเจ้าของอ่ะ
นี่ เจ้าของใกล้จะระเบิดแล้ว ไม่ใช่เจ้าของเขาจะเอาระเบิดมาทิ้งอยู่นี่ป่ะ
ใกล้แล้วครับคันเดียวนี่
ครบรอบ ครบรอบกี่ปีนะ
หนึ่งปีแล้ว
อืมนี่ครับกันชน เราเอาไอ้คันกันชนคันขาวมาใส่ให้เขาแล้วเอาคันนี้ไปใส่ของเราได้ไหม
ได้ไปถอนมา
โอ้ นี่ครับ งานกว่าจะออกมาแต่ละตัวนี่ใช้เวลานะครับไม่ใช่เรื่องง่ายครับช่างเตี้ยบอก ต้องขัดต้องถู เดี๋ยวพอเราทำแบบลวกๆไปก็จะบ่นอีกเนาะ ว่าเราทำ ไม่ดีไม่สวยไม่เนียนนะครับ แต่พอเราทำดีๆก็มันจะใช้เวลานานนะครับ ก็ว่าเราช้าโอ้ ยากจริงเลยมนุษย์นี่ <laughs> ส่วนกระจังหน้าก็เสร็จแล้วครับเรียบร้อย เหลือเก็บงานครับ เก็บงานเล็กๆน้อยๆนี่แหละตัวสำคัญคืองานเก็บนี่แหละมันจะช้า แต่ถ้าเป็นงานใหญ่ๆขึ้นกระบะขึ้นอะไรก็ไม่นานครับแป๊บเดียว ถ้าได้ทำนะ แต่ถ้าไม่ได้ทำก็ นานเหมือนกัน <laughs> แต่ถ้าได้ทำนี่แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว ส่วนมากก็ งานจะเยอะครับช่างเตี้ย นี่ก็ได้ ลุงแกมาช่วยครับก็แบ่งเบาภาระไปได้เยอะ งานล้นมือครับพูดง่ายๆครับ อ่าเป็นช่างบ้านๆราคากันเองกันเองนี่งานจะเยอะครับ เพราะว่าใครก็อยากใช้บริการนะครับเพราะว่า คุยกันได้คุยกันง่าย ก็ยังรับอยู่ครับถึงจะจอดเยอะแยะแค่ไหนช่างเตี้ยก็ยังรับเหมือนเดิมครับ มาเลยครับ อยากทำอะไรก็มาปรึกษาได้เลยครับ อยู่ที่อำเภอบ้านกรวดนะครับ อยากทำอะไรอยากทำดัม กระบะดัม หรือว่าหกล้อดัม วางใหม่ขึ้นใหม่รับหมดครับ ช่างเตี้ยรับจบ
ขี้ไม่ออกเลยได้ยินเสียงพี่มิ้ม
<laughs> โอ้ย
ขี้มาอย่างจัดเลยเมื่อกี้ขี้ไม่ออก
<laughs> โอ้นี่ครับ <laughs> บอกว่าได้ยินเสียงปุ๊บนั่งห้องน้ำนี่ นั่งนานเลยครับ ก็ลองมามาคุยครับมาเปรียบเทียบราคาดูกับช่างเตี้ยได้ครับคุยกันง่ายอยู่แล้วครับนี่ ฝั่งนี้ก็เหลือสองคันนะครับ ทำสีครับตัวนี้ลอก ใส่ใจทุกอ่า ทุกชิ้นงานครับช่างเตี้ยนี่ครับงานนี้ลอกหมดเลยครับ ลอกทำสีใหม่เลยครับ เพราะว่าช่างเตี้ยจะเป็น แหล่งศูนย์รวมช่างนะครับ อยู่นี่แหละ อยากจะทำเครื่องหรือว่าอยากจะทำอะไรก็ช่างเตี้ยรับจบที่นี่ครับรับจบเพราะว่า แกมีทีมงานนะครับมีทีมงานของแกเอง ไม่ว่าจะเป็นเดิน ชิฟฟงชิฟฟี่ วางหัววางกระบะ ทำเครื่องก็ยังทำนะครับที่นี่ฟิตเครื่องใหม่ก็ยังทำนะครับ
ร้อนไปงี่เง่าเลย
เขาจะมีทีมงานช่างครับ ทีมงานช่างที่มากประสบการณ์ ก็ลองมา ฮะ ลองมาเยี่ยมชมดูได้ครับตอนนี้งานก็
เอาลูกน้องไป
มีให้ชมอยู่
นี่งอน
บางทีก็จะทำตามสเปคลูกค้านะครับลูกค้าบอก อยากได้แบบด่วนๆเร็วๆก็จัดให้หรือว่าอยากได้แบบ แล้วแต่ครับแล้วแต่ลูกค้า
งี่เง่าเลยมันร้อง
อืม ส่วนท่านใดที่อยากจะทานข้าวหรือก๋วยเตี๋ยวครับก็เชิญที่อู่ช่างเตี้ยรับจบครับ บางท่านบอกว่ามาโอ้ไม่ได้กินข้าวมาครับมาอู่ช่างเตี้ยเรามีข้าวมีก๋วยเตี๋ยว รอรองรับลูกค้าครับที่มาทำที่มาซ่อมนะครับ นี่ครับ นี่กันชนนี่ถูมาสามวันแล้วครับ อันนี้วันที่สามแล้ว
วันที่สี่
ฮะ
วันที่สี่
วันที่สี่แล้วป่ะนี่ตาย ถูตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับหนึ่งเมษา ยังไม่เสร็จ
วันนี้เขาเลิกทหารเลยเนาะ
เขาเลือกพรุ่ง
ยังไม่ได้ไปเลยนี่ลืม
โอ้
โอ้ผมเลือกพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ดิ
อืม
อบตปราสาท
ตำบลผมพรุ่งนี้
เอ้ยตำบลปราสาท
ใช่
อืม ช่างเตี้ยจะไปเลือกทหารครับ
พรุ่งนี้นู่นแหละวันนี้ทำรถบ่
อืมทำไป แต่ถ้าติดทหารมานี่
ไม่ได้ทำอูเลยแหละครับ
ทุกทุกคันนี่น่าจะทิ้งไว้นี่เลยแหละ
อืม
นู่นแหละรอบปลดนั่นแหละ
นู่นแหละ รอหน่อยนะครับรุ่นเรา เราจะโดนทหารไหม
เออดูอะดูถูอะ พอแล้ว จะเอาไปชนดินชนอะไรกัน
เหมือนเดิมใช่ไหม
อืม พอแล้วเจ้าของเขารอนานแล้ว
อืม
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้มิ้มล้อเหล็ก Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากอูด้วยอูช่างอูชอช่างเตี้ย อำเภอบ้านกรวดครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับสนใจ จะทำอะไรก็แวะเข้ามาสอบถามกันได้ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ